สวัสดีค่ะพี่น้องวงแก้วสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
ว่าในกินเมืองไทยจากเมืองกรุงมาอยู่เมืองไทยโอ้
กำลังสิเริ่มไล่พี่น้อง
อาทิตย์ไปแล้ว พระอาทิตย์ลอยไปแล้ว มานั่งสังเนี่ย
แต่ละคนทองกวาว เอ้าไล่แล้วบ่ ไล่ไป
ฮอตดี้เป็นกำนันเนอะ
ใส่ลูก
เขมเป็นเสีย
โอ้โห
ออฟแอมเป็นทองกวาว ทองกวาวกับเพื่อนๆนัดผู้บ่าวไว้
มีฉากลักชุดทองกวาวไปเอี่ยงที่มีบ้าง ฉากที่ลักชุดทองกวาวลงข้างทางอะไรมีไหม
มีแต่
ไปเล่นปนเปกับเขา
ไม่ให้เจ้าแสดง ให้คนอื่นแสดง
เรื่องอัน
โอ้เจ้าหนังมันเคย
จักไปยังอยาก
เสียรถเป็นยังไง
เออ
โจรลักพาตัวทองกวาวมีไหม
ท้องกวาวกับอัน
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนนางเอกนี่
เอาข้างไหน
นานมากเลยนะไม่มีใคร
เอา
โดนละเนาะ
มีอยู่
แต่เรียนแต่สมัยเรียนอยู่ประถมพุ่นน่ะ
เดี๋ยวให้อีสามเป็นทองกวาว
โอ้ย
ว่าอีสานอีกคนก็ได้
นี่แม่กูอยากปัดแก้มคือมันนี่แม่ งามหลายสู
บ่เรียกไม่ติดคน
ปลาอ่อนๆสำหรับเรา
ปาดอ่อนๆเดี๋ยวค่ะมึงปากอ่อนๆมึงมาไอ้เท่าใดเอา มันแต่งหน้างามๆนี่ติดท้องกวาวโอ้ย
มีเสื้อสายจีน
รอลูกสาวไหม
เสื้อสายจีน
ท้องกวาวท้องกวาวป้าแป้งหนากับว่าเขาแป้งโอ้แป้งกับว่าเขาหนามันเกือบเป็นเกือบอยู่
ตากแดด
อันเราบอกว่าอย่าไปเก็บเห็ดหลาย
มาแล้วทองกวาวโอ้ยทองกวาวเขาแบะหน่อยเลย สวยมาก
ไม่ยังบัด
เราจะเริ่ม2 ทุ่มตรงนะครับอีก2 นาทีนะครับ
อีก 2 นาทีนะครับ
มาแล้วท้องกวาวอ่ะ
วิ่งนั่งห่าง
อันผู้หญิงเอาสิรายงานโตเป็นท่องน้ำหนาเด้อ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ท่องเปล่าเอ้ยนางเอกท่องเปล่าเท่ากับท่องนั่นท่องนี้ท่องนั่นท่องนี้แหละ
ถ้าดอกท่องเลยดอกท่องเลยบอ
ได้ ผู้ใดที่เอาดอกท่อง
ไอ้สาม
ท่องนั้นท่องนี้
ท้องนั้นท้องนี้
ถ้าพร้อมก็บอกเลยนะครับ
เราเป็นเพื่อนทองกวาวไง
หรือจะเริ่มเลยก็ได้
เอาแม่นหยัง
อีหลีปวดเหี่ยวแต่เอาแล่นแล่นลูกแล่นแล่นแล่น
อ่ะรับน้องหน่อยรับน้องหน่อยรองเท้า
ยุบมาใส่แพมเพิร์ดลูก
เออแพมเพิร์ดแพมเพิร์ดอันเบาเอกเหลืออยู่หมู่บ้านนะลูก
เป็นท้องเจย
เออนี่ อีหลาแพมเพิร์ดลูก
ฮะ
จบ teaser ขายอ้อเริ่มเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะ น้องมาแป๊บนึง
รออุ๋งอิงเยี่ยวก่อน
น้องขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
มีแตะปูงามๆมานี่ ท้องกวาว
ซื้อห้องอย่างดีนะ
เอาเริ่มแล้วนะครับนี่ตอนนี้ เดี๋ยวจบ teaser นับมานะครับ
ห้องอย่างนะ
ท้องหยังเบิ่ง ท้องเจ๊ก
อาจารย์ปิ๊กกี้พร้อมนะครับ
เป็นคงจริง
เป็นของจริง ของจริงนี่หยังของมั่งวะ เริ่มแล้วพี่น้อง
ทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกเต็มวงมือนะครับผม
ทีมงานค่ายออกพอเป็นหน้าอยู่บ่
ฮะ
พระเอกนางเอกค่ายออกพอเป็นหน้าอยู่บ่
มาเมิดผู้รักผู้ใหญ่ปรมาจารย์มาเมิดผู้ใดอยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าอยู่ไกลอยู่ไกลยุโรปอเมริกา อิสราเอล
มาบ่ได้เห็นจังได
ที่มาบ่ได้
มาบ่ได้เฮ็ดจังได
แม่มัน
มาบ่ได้ปิดเขากุ้มปิด
เป็นแม่มัน
กฎกติกา
เป็นแม่ป้า
คนละ
กฎกติกา
มึงน่ะไปกับหมู่เขานั่นละ
กติกาเดิม
บัตร149 บาทนะครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเพจที่พี่น้องกำลังรับชมอยู่นี่นะครับ149 บาทนะครับ
นั่นครับ รีบๆกันเลย พี่น้องทั้ง สงขลายะลาปัตตานีพี่น้องเชียงใหม่เชียงราย
มาบ่ได้
มากกว่าได้ของกลุ่มปิดเลย ปูสาทาอยู่เงื่อนเลยเบิ้งสอดแจ้งโอ้หลากหลายศิลปินที่ยังเสียนุ่นมา
พอหลอดพอหลอด
ครับผม
เมื่อนี้อันมีศิลปินมามากหน้าหลายตา
แมน
เฮาสิเริ่มแนะนำโต
เริ่มแนะนำ
จากฟังทางไหนเอาจากฟังทางพระเอกน้อยเฮานี่
เดี๋ยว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 พายุจะเพื่อนอยู่นะ เดี๋ยว
นะ
ฝากเสียงก็ได้เนี่ยเสียง
วันนี้ขายของดี
เออมีขายของดี
ขออนุญาตพี่น้องเด้อขออนุญาตฝากในเด้อจ้าเสียค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหลังไปดู
ฮะ
ดัง
เขาวินเขาวิน
เขาวิ่งดังเออเออ
แม่ขั้วกับแม่กับเขาไม่ได้เทียมแล้วหิวเขา
เดี๋ยวน้องชูน้องชูยืนนะน้องชูยืนบ้างลูก เออบนหนีไปเพิ่น
ขออนุญาตฝากในเด้อจ้าพี่น้องค่ะเสีย 259 บาทส่งฟรีนะครับ อยู่หน้างานเราก็มีขายแล้ววันพรุ่งนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับพี่น้อง ฝากซื้อครับพี่น้องครับ
ทองกวาวทองกวาวกวาวแต่ละกวาว สวยๆ
บอกว่าหญิงสี่ชายสี่นะครับ
ทำไม
ร้องเพลงก่อน
เอาเหรอหญิงสี่ชายสี่ โอ๊ย เห็นคนสมก ไปแม่ ไปลงเพลงพะนะ ไปลงเพลง ผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่ ไปลงไป เอา ฮะ
แล้วบอกว่าให้ไปขอเพลง
ไปขอ ไปลงเพลง ไปร้องฮะ
หนูร้องบ่ถึงแม่ร้องซอยหนูแหน่เด้อ
เพลงหยังอะ
คนดังลืมหลังควาย
ปาดตะโดนแฮงบักคัก
ปวดเหี่ยวหนูก็ปวดเหี่ยวบัดนี้
เอาเพลงต่อไปติ
บ่ฮู้ค่ะ
ไปแม่ แม่นบ่ บอกแล้ว บอกแล้วก็ไปตั๊ว เดี๋ยวร้องเพลงก่อน ร้องเพลงก่อนพะนะ เออ นั่น <laughs> ไปแม่เฮาแดนเซอร์ ไปบ่ เพลงหยัง สาวขอนแก่นบ่ เพลงโบราณแหม เพลงรำวงแหม เออละ ไปเต้นนำเขาไป เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ